หลานเอ๋ย มานั่งใกล้ๆยายตรงนี้สิลูก แดดร่มลมตกแล้ว บรรยากาศเงียบสงบแบบนี้ เหมาะแก่การพูดคุยเรื่องราวเก่าแก่ ที่ลอยมาตามสายลมแห่งกาลเวลาเหลือเกิน ยินดีต้อนรับลูกหลานทุกคนกลับมาสู่รายการโบราณว่าไว้ กับยายมะลิคนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ยายไม่ได้มาเล่าเรื่องผีสางนางไม้ หรือตำนานปรัมปราที่จะทำให้ขวัญผวา แต่อยากจะชวนมาเปิดประตูมิติแห่งอนาคต ผ่านดวงตาที่มืดมิดของหญิงชราผู้หนึ่ง ที่โลกขนานนามว่า บาบาวานองกา หรือคุณยายวานองกา หมอดูตาบอดผู้มองเห็น สิ่งที่คนตาดีอย่างเรามองไม่เห็น มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างหนาหูเหลือเกินลูกเอ๋ย ว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่อึดใจนี้ จะเป็นปีที่โลกของเราต้องสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ คำว่าสั่นสะเทือนในความหมายของยาย ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด หรือภัยพิบัติทางกายภาพเท่านั้นนะ แต่ยายกำลังมองลึกลงไปถึงการสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณมนุษย์ ความเชื่อโบราณมักซ่อนรหัสลับเอาไว้เสมอ เหมือนเปลือกผลไม้ที่ห่อหุ้มเนื้อในอันหวานฉ่ำ หรือบางครั้งก็ขมขื่น หน้าที่ของเราคือต้องค่อยๆปอกเปลือกนั้นออกดูด้วยมีดที่ชื่อว่า สติและปัญญา ทำไมคำทำนายของหญิงชราจากบัลแกเรียผู้นี้ ถึงยังคงดังกึกก้องอยู่ในหูของคนรุ่นใหม่ ทำไมความกลัวถึงถูกส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น แล้วเราจะใช้วิทยาศาสตร์ทางใจ มาอธิบายปรากฏการณ์ความวิตกกังวลต่ออนาคตนี้ได้อย่างไร การเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ใช่การตุนอาหารหรือสร้างหลุมหลบภัยเพียงอย่างเดียวนะ แต่มันคือการสร้างหลุมหลบภัยทางใจที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อที่ว่าไม่ว่าโลกใบนี้จะหมุนเหวี่ยงไปรุนแรงแค่ไหน ใจของหลานจะยังคงตั้งมั่นและสงบนิ่งได้ดั่งภูผา เมื่อเราลองพิจารณาตัวเลข สองพันยี่สิบหก อย่างพินิจพิเคราะห์ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขบนปฏิทินที่รอวันฉีกทิ้ง แต่มันเสมือนหมุดหมายสำคัญของการเปลี่ยนแปลงยุคสมัย หากมองในมุมของโหราศาสตร์หรือดวงดาว มันคือช่วงเวลาของการผลัดเปลี่ยนพลังงาน แต่ถ้ามองในมุมจิตวิทยาและสังคมศาสตร์ มันคือจุดตัดที่ความตึงเครียดต่างๆสั่งสมมาจนถึงขีดสุด บาบาวานงกาได้ทิ้งคำทำนายที่น่าตระหนกเอาไว้ว่า โลกจะเกิดการเปลี่ยนแปลงประชากรขนาดใหญ่ หรือยุโรปจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปตลอดกาล ฟังดูแล้วน่ากลัวใช่ไหมลูก แต่ยายอยากให้หลานมองในมุมกลับกัน ธรรมชาติมีวงจรของมันเสมอ มีเกิด มีตั้งอยู่ และมีดับไป เพื่อที่จะก่อกำเนิดสิ่งใหม่ การที่ท่านทำนายถึงความเปลี่ยนแปลงหรือความสูญเสีย อาจไม่ได้หมายถึงจุดจบของมนุษยชาติ แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าวิถีชีวิตแบบเดิมที่เราคุ้นชิน อาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว มันคือสัญญาณเตือนให้เราตื่นจากความหลับไหล ตื่นจากการใช้ชีวิตไปวันๆโดยไร้จุดหมาย ความสั่นสะเทือนที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ เปรียบเสมือนตะแกรงร่อนขนาดใหญ่ ที่จะร่อนเอาสิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งที่รกรุงรังในชีวิต และความคิดที่ล้าสมัยออกไป เหลือไว้เพียงแก่นแท้ที่จำเป็นต่อการดำรงอยู่จริงๆ ความน่าสนใจมันอยู่ที่ว่า เมื่อมนุษย์เราได้ยินคำว่า หายนะ หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สมองส่วนที่ทำหน้าที่ระวังภัยหรือที่พวกนักจิตวิทยาเขาเรียกว่าอะมิกดาลา มันจะเริ่มทำงานทันที มันจะสั่งการให้เรารู้สึกหวาดกลัว ตื่นตระหนก และมองหาทางหนีที่ไล่ นี่คือสัญชาตญาณดิบที่ทำให้บรรพบุรุษของยายและของหลาน รอดพ้นจากคมเขี้ยวเสือร้ายในป่ามาได้ แต่ในโลกยุคปัจจุบัน เสือตัวนั้นไม่ได้มีเขี้ยวเล็บให้เห็นเป็นตัวตน มันกลายร่างเป็นข่าวสาร เป็นความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และเป็นคำทำนายที่สั่นคลอนความมั่นคงทางใจ
ดังนั้น การที่คำทำนายของบาบาวันก้าทำให้เรารู้สึกหวั่นไหว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด แต่มันเป็นกลไกธรรมชาติที่ร่างกายพยายามบอกให้เราเตรียมพร้อม ปัญหาก็คือ คนส่วนใหญ่มักหยุดอยู่แค่ความกลัว พวกเขาปล่อยให้ความกลัวกัดกินหัวใจ จนเกิดเป็นความเครียดสะสม นอนไม่หลับ กระวนกระวาย ทั้งที่เหตุการณ์จริงยังมาไม่ถึง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ โบราณท่านจึงสอนเสมอว่า อย่าตีตนไปก่อนไข้ ซึ่งไม่ได้แปลว่าให้ประมาท แต่แปลว่าให้รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง แยกแยะให้ออกว่า สิ่งไหนคือความจริงตรงหน้า สิ่งไหนคือจินตนาการปรุงแต่งที่เกิดจากความกลัว หากเราลองถอดรหัสคำว่าการเปลี่ยนแปลงของประชากรที่บาบาวันก้าทำนายไว้ ในมุมมองของนักจิตวิทยาสังคม และกฎแห่งแรงดึงดูด มันอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของคลื่นความถี่ในตัวผู้คน ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ อาจจะเป็นปีที่เราจะได้เห็นการแบ่งแยกที่ชัดเจนขึ้น ไม่ใช่การแบ่งแยกด้วยเชื้อชาติหรือพรมแดนประเทศ แต่เป็นการแบ่งแยกด้วยระดับของจิตสำนึก โลกอาจจะถูกเหวี่ยงให้คนที่มีคลื่นพลังงานลบ ความคิดเคียดแค้นชิงชัง และความเห็นแก่ตัวไปรวมกลุ่มกัน แล้วเหวี่ยงคนที่พยายามพัฒนาตนเอง มีความเมตตาและมีสติให้มารวมกลุ่มกัน เหมือนน้ำกับน้ำมันที่จะเริ่มแยกชั้นกันชัดเจนขึ้น หลานเอ๋ย นี่คือปรากฏการณ์ทางสังคมที่เริ่มเห็นได้ชัดแล้วในวันนี้ ในโลกออนไลน์ ในที่ทำงาน หรือแม้แต่ในครอบครัว คนที่คุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่เพราะภาษาต่างกัน แต่เพราะระดับความถี่ของใจมันจูนกันไม่ติด การสั่นสะเทือนที่ว่านี้จึงอาจหมายถึงการสั่นสะเทือนเพื่อจัดระเบียบสังคมใหม่ ให้คนที่ใช่ได้มาเจอกัน และผลักคนที่ไม่ใช่ออกจากวงโคจรของกันและกัน เพื่อสร้างสมดุลใหม่ให้กับโลกใบนี้ แล้วเทคโนโลยีล่ะ บาบาวันก้า หรือผู้หยั่งรู้อีกหลายท่าน มักพูดถึงภัยคุกคามจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือหุ่นยนต์ อาจจะก้าวหน้าไปไกลจนเราตามไม่ทัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงสั่นสะเทือนที่กระทบต่อคุณค่าในตนเองของมนุษย์ หลายคนกลัวว่าจะตกงาน กลัวว่าจะไร้ค่า กลัวว่าจะถูกแทนที่ ความกลัวนี้ช่างบั่นทอนจิตใจยิ่งนัก แต่ยายอยากให้หลานมองย้อนกลับไปที่คำสอนดั้งเดิม เรื่องอัตตาหรือตัวตน สิ่งสมมุติทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงาน ยศถาบรรดาศักดิ์ ล้วนเป็นหัวโขนที่เราสวมไว้ หากวันหนึ่งหุ่นยนต์มาทำหน้าที่แทนได้ นั่นหมายความว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่แก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ สิ่งที่เครื่องจักรไม่อาจเลียนแบบได้ คือหัวใจ คือความเห็นอกเห็นใจ ความรัก ความเมตตา และจิตวิญญาณที่ละเอียดอ่อน การมาถึงของยุคเทคโนโลยีครองเมืองนี้ จึงเป็นเหมือนบททดสอบที่บีบให้มนุษย์ต้องกลับมาค้นหาศักยภาพที่แท้จริงภายในของตนเอง ศักยภาพที่เครื่องจักรไม่อาจเอื้อมถึง นั่นคือพลังแห่งความรู้สึกและสัญชาตญาณ พูดถึงสัญชาตญาณ หลานเคยสังเกตไหม ว่าก่อนฝนจะตก มดจะรีบขนไข่ขึ้นที่สูง ก่อนพายุจะมา นกจะบินกลับรัง สัตว์เหล่านี้ใช้สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดโดยไม่ต้องพึ่งพาพยากรณ์อากาศ มนุษย์เราก็เคยมีสิ่งนี้ แต่เราหลงลืมมันไป เพราะเราพึ่งพาแต่หน้าจอและข้อมูลภายนอกมากเกินไป ในช่วงเวลาวิกฤตที่โลกสั่นสะเทือนตามคำทำนาย ข้อมูลข่าวสารภายนอกอาจจะสับสนวุ่นวาย เต็มไปด้วยข่าวลวงและการปั่นกระแส สิ่งเดียวที่จะเป็นเข็มทิศชี้ทางรอดให้หลานได้ คือเสียงภายในใจของหลานเอง
การฝึกฝนที่จะกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเอง หรือที่สมัยใหม่เรียกว่าญาณหยั่งรู้ จึงเป็นทักษะสำคัญ ที่ต้องเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่รอให้ถึงปี สองพันยี่สิบหก ยายอยากให้หลานลองฝึกอยู่กับความเงียบวันละนิด ลดเสียงรบกวนรอบข้างลง แล้วลองถามใจตัวเองในเรื่องเล็กๆน้อยๆดูบ้าง ฝึกสังเกตความรู้สึกแวบแรกที่เกิดขึ้น สัญชาตญาณเปรียบเสมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง และเมื่อถึงเวลาคับฉัน เสียงกระซิบเบาๆจากข้างในนี่แหละ ที่จะตะโกนบอกทางหนีทีไลที่ปลอดภัยที่สุดให้กับหลาน อีกประเด็นที่บาบาวันก้าและหมอดูทั่วโลกมักพูดตรงกัน คือเรื่องภัยธรรมชาติ สภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างหนัก ในทางวิทยาศาสตร์ เราเรียกมันว่าภาวะโลกรวน แต่ในทางจิตวิญญาณโบราณ ธรรมชาติกับจิตใจมนุษย์เชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียว เมื่อใจมนุษย์ร้อนรุ่มเต็มไปด้วยความโลภ โกรธ หลง บรรยากาศของโลกก็จะร้อนระอุตามไปด้วย เมื่อใจคนแห้งแล้งน้ำใจ ผืนดินก็แห้งแล้งขาดน้ำ นี่คือกฎแห่งความสอดคล้องกัน ข้างในเป็นอย่างไร ข้างนอกก็เป็นอย่างนั้น การที่โลกจะสั่นสะเทือนในปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นภาพสะท้อนของความวุ่นวายในจิตใจมวลรวมของมนุษยชาติที่สะสมมานาน ดังนั้น การช่วยโลกที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่การปลูกต้นไม้หรือแยกขยะเพียงอย่างเดียว แต่ต้องเริ่มจากการปลูกต้นไม้แห่งความดีงามในใจ และคัดแยกขยะอารมณ์ของตัวเองด้วย เมื่อหลานคนหนึ่งใจเย็นลง สงบสุขขึ้น หลานกำลังส่งคลื่นพลังงานความเย็นออกไปสู่บรรยากาศโลก ยายเชื่อเสมอว่า ถ้าคนตัวเล็กๆอย่างเราช่วยกันปรับสมดุลข้างใน
ธรรมชาติข้างนอกก็จะค่อยๆ ปรับสมดุลตามไปด้วย ความสั่นสะเทือนทางเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องที่น่ากังวล เงินทองของมีค่าอาจจะด้อยค่าลง หรือเปลี่ยนรูปแบบไปจนเราตามไม่ทัน ในยามที่ทรัพย์สินภายนอกไม่มั่นคง สิ่งเดียวที่จะเป็นหลักประกันความมั่งคั่งได้คือ ทุนทางปัญญาและทุนทางใจ โบราณท่านสอนให้เรามีวิชาติดตัว เพราะความรู้เป็นสิ่งที่ใครก็ขโมยไปไม่ได้ ในยุคสมัยนี้ เราต้องเพิ่มความยืดหยุ่น หรือความสามารถในการล้มแล้วลุกเข้าไปด้วย คนที่จะอยู่รอดในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุดหรือรวยที่สุด แต่เป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งที่สุด เหมือนต้นไผ่ที่ลู่ตามลมพายุ แต่ไม่ยอมหักโค่น ผิดกับต้นไม้ใหญ่ที่ยืนตระหง่านท้าลม แต่สุดท้ายก็โค่นล้มลง ย้อนกลับมาที่เรื่องกฎแรงดึงดูดกันสักนิด หลานรู้ไหมว่า ยิ่งเราเสพข่าวร้าย ยิ่งเราจินตนาการถึงภาพความล่มสลายตามคำทำนายด้วยความหวาดกลัว เรากำลังร่วมมือกันสร้างภาพนั้นให้เกิดขึ้นจริงโดยไม่รู้ตัว ความคิดคือพลังงาน และความกลัวคือพลังงานที่เข้มข้นมาก เปรียบเหมือนพายุลูกใหญ่ ที่เราช่วยกันพัดกระพือ ตรงนี้แหละที่สำคัญลูกเอ๋ย ยายอยากชวนหลานทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ มาร่วมกันตั้งหลักเป็นเสาข่ายพลังงานบวกไปด้วยกัน ใครที่ตั้งใจอยากจะร่วมขบวนรถไฟแห่งสติ พัฒนาจิตวิญญาณให้เข้มแข็งไปกับยาย ฝากกดติดตามและกดถูกใจคลิปนี้ไว้เป็นสัญญากันหน่อยนะลูก การกดของหลานไม่ใช่แค่การเพิ่มตัวเลขให้ยาย แต่มันคือการส่งสัญญาณบอกจักรวาลว่า ฉันเลือกที่จะรับรู้เรื่องราวดีๆ และฉันพร้อมที่จะเป็นผู้ตื่นรู้ ยิ่งเรามารวมตัวกันเยอะ พลังงานดีๆของเรานี่แหละที่จะไปช่วยสมดุลโลก
เอาละ เมื่อเราได้รวมพลังกันแล้ว บาบ้าวันก้าอาจจะเห็นภาพอนาคตที่เป็นไปได้ในเส้นทางหนึ่ง แต่ไม่ได้แปลว่ามันคือเส้นทางเดียว อนาคตไม่ใช่สิ่งที่ถูกเขียนไว้บนแผ่นหินที่แก้ไขไม่ได้ แต่มันลื่นไหลเหมือนสายน้ำ เราทุกคนมีเจตนาจำนงเสรีที่จะเลือกเส้นทางเดินของตัวเอง หากหลานเปลี่ยนโฟกัสจากการจดจ่อที่หายนะ มาจดจ่อที่การเตรียมพร้อมและการสร้างสรรค์ หลานกำลังดึงดูดเส้นเวลา หรือเส้นทางชีวิตใหม่ที่ดีกว่า เข้ามาสู่ชีวิตของหลานเอง แล้วเราจะเริ่มต้นเตรียมตัวอย่างไรดีล่ะ สิ่งแรกที่ยายแนะนำคือ การชำระล้าง หรือล้างพิษจิตใจ ในแต่ละวันเราแบกรับขยะทางอารมณ์มามากเกินไป ทั้งจากคนอื่นและจากตัวเอง ก่อนจะถึงปี สองพันยี่สิบหก ลองฝึกนิสัยการปล่อยวางก่อนเข้านอน ทิ้งความขุ่นมัว ความโกรธเคือง ความกังวลใจไว้กับวันเก่า เหมือนการอาบน้ำชำระร่างกาย ใจเราก็ต้องการการอาบน้ำชำระใจเช่นกัน การทำสมาธิ หรือแค่นั่งนิ่ง ๆ อยู่กับลมหายใจสักห้านาที สิบนาที คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด มันช่วยให้ตะกอนในใจตกผลึก ทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆ ชัดเจนขึ้น เมื่อสติมา ปัญญาก็เกิด และเมื่อปัญญาเกิด ความกลัวก็จะหายไป เพราะความกลัวมักเกิดจากความไม่รู้ แต่เมื่อเรารู้เท่าทันความจริงของกายและใจแล้ว ก็ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่น่ากลัวอีกต่อไป นอกจากเรื่องจิตใจแล้ว เรื่องความสัมพันธ์ก็สำคัญไม่แพ้กัน ในยามวิกฤต มนุษย์เราอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ เราเป็นสัตว์สังคมที่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน การสร้างชุมชนเข้มแข็ง หรือเครือข่ายกัลยาณมิตร เป็นเหมือนการสร้างตาข่ายนิรภัย ลองมองไปรอบๆตัวหลานสิ ใครคือคนที่มีทัศนคติที่ดี ใครคือคนที่พร้อมจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รักษาความสัมพันธ์เหล่านั้นไว้ให้ดี เลิกทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องไร้สาระ ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัย เพราะเมื่อถึงเวลาที่โลกสั่นสะเทือน เราจะรู้ซึ้งเลยว่า มิตรภาพและความรักคือกำลังใจที่สำคัญที่สุด การมีคนจับมือและบอกว่า เราจะผ่านมันไปด้วยกัน มีค่ามากกว่าทองคำกองท่วมหัวซะอีก เริ่มต้นเป็นผู้ให้ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นลูกหลานที่น่ารัก แล้วหลานก็จะดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในชีวิต เพื่อเป็นเกราะป้องกันภัยให้กันและกันอีก อีกสิ่งหนึ่งที่ยายอยากจะเน้นย้ำคือ การกลับสู่สามัญ ความเจริญทางวัตถุอาจจะถึงจุดอิ่มตัวและเริ่มเปราะบาง การเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งเรียบง่าย กินง่ายอยู่ง่าย ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติ จะเป็นภูมิคุ้มกันชั้นเยี่ยม ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ถ้าหลานปลูกผักกินเองได้เป็น ทำกับข้าวกินเองได้ ซ่อมแซมของใช้เองได้ หลานก็จะพึ่งพาปัจจัยภายนอกน้อยลง
ความสุขที่เกิดจากการพึ่งพาวัตถุ เป็นความสุขที่ฉาบฉวย และต้องวิ่งไล่ตามไม่จบสิ้น แต่ความสุขที่เกิดจากความพอเพียง และความสงบภายใน เป็นความสุขที่ยั่งยืน การกลับมาเห็นคุณค่าของดิน น้ำ ลม ไฟ เห็นคุณค่าของข้าวปลาอาหาร เป็นการเชื่อมต่อจิตวิญญาณของเราเข้ากับรากเหง้าดั้งเดิม ซึ่งเป็นรากฐานที่มั่นคงที่สุด ในยามที่พายุแห่งความเปลี่ยนแปลงพัดผ่าน มีคำกล่าวโบราณว่า ในวิกฤตมีโอกาสเสมอ สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่ว่าน่ากลัว อาจจะเป็นปีทองของใครหลายคนก็ได้ คนที่มองเห็นโอกาสมักจะเป็นคนที่มีสติและไม่ตื่นตระหนก ในขณะที่คนอื่นกำลังวุ่นวายขายวุ่นหนีตาย หรือกักตุนสินค้าด้วยความหวาดระแวง คนที่มีปัญญาจะมองเห็นช่องว่างที่จะสร้างประโยชน์ มองเห็นความต้องการที่แท้จริงของผู้คน แทนที่จะถามว่า ฉันจะซวยไหม ลองเปลี่ยนคำถามเป็น ฉันจะช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไรในสถานการณ์นี้ คำถามที่เปลี่ยนไปจะนำมาซึ่งคำตอบที่เปลี่ยนไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างคุณค่า การเป็นผู้ให้ในยามยากจะทำให้หลานกลายเป็นที่ต้องการ และนั่นคือความมั่นคงที่แท้จริงที่ไม่ต้องร้องขอจากใคร หลานจำคำว่าอนิจจังได้ไหม ความไม่เที่ยงคือความจริงแท้ที่สุดของจักรวาล บาบาวานก้าทำนายการเปลี่ยนแปลง ก็เพราะโลกนี้ตกอยู่ภายใต้กฎของอนิจจัง ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป สังคมเดิม ระบบเดิม วิธีคิดเดิม ล้วนต้องมีการเปลี่ยนแปลง อย่าอยากให้หลานฝึกที่จะโอบกอดความเปลี่ยนแปลง แทนที่จะต่อต้านมัน เมื่อสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดมา การสร้างกำแพงกั้นรังแต่จะทำให้กำแพงพังทลาย แต่ถ้าเราสร้างกังหันลม เราก็จะได้ใช้ประโยชน์จากสายลมนั้น เปลี่ยนพลังงานแห่งการทำลายล้าง ให้กลายเป็นพลังงานขับเคลื่อนชีวิต ฝึกใจให้ยอมรับความจริงว่า ทุกสิ่งย่อมเปลี่ยนแปลง แล้วหลานจะใช้ชีวิตด้วยความเบาสบาย ไม่แบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า เรื่องสุขภาพก็เป็นสิ่งที่ประมาทไม่ได้ การดูแลร่างกายให้แข็งแรงคือต้นทุนสำคัญ อาหารการกิน การออกกำลังกาย การพักผ่อน ฟังดูเป็นเรื่องพื้นฐานที่ใครๆก็รู้ แต่จะมีสักกี่คนที่ทำได้อย่างสม่ำเสมอ ร่างกายที่แข็งแรงจะเป็นพาหนะสำคัญที่พาจิตวิญญาณของหลานฝ่าฟันอุปสรรค หากกายป่วย ใจก็มักจะป่วยตามไปด้วย ดังนั้น หันมารักตัวเอง ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้หมอเป็นคนสั่งถึงจะเริ่มทำนะลูก
ใกล้จะจบการสนทนาของเราในวันนี้แล้ว ยายอยากจะฝากแง่คิดเรื่องความหวัง กล่องแพนโดราตามตำนานกรีก เมื่อถูกเปิดออก ความชั่วร้ายหลุดลอยออกมามากมาย แต่สิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ก้นกล่องคือความหวัง คำทำนายร้ายแรงแค่ไหน ก็ไม่อาจทำลายพลังแห่งความหวังของมนุษย์ได้ หากเรายังมีลมหายใจ มีสติ และมีความหวัง เราจะหาทางออกได้เสมอ ความหวังไม่ใช่การหลอกตัวเอง ว่าทุกอย่างจะสวยหรู แต่คือเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ที่จะรับมือกับทุกอย่างได้ คือแสงเทียนเล่มน้อยในความมืดมิด ที่นำทางเราไปข้างหน้า อย่าปล่อยให้ใครมาเป่าเทียนเล่มนี้ในใจหลานให้ดับลง ไม่ว่าจะเป็นข่าวสาร คำวิจารณ์ หรือความท้อแท้ของตัวเอง จงปกป้องแสงสว่างนี้ไว้ด้วยชีวิต เอาละ ลองหลับตาลงสักครู่นะลูก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ลองจินตนาการดูสิว่า หากปี สองพันยี่สิบหก ผ่านไปแล้ว และหลานคือผู้ที่ผ่านพ้นมันมาได้อย่างงดงาม หลานจะมองเห็นตัวเองเป็นคนแบบไหน เป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น มีปัญญามากขึ้น มีความรักความเมตตามากขึ้น ภาพที่หลานเห็นในจินตนาการตอนนี้ คือพิมพ์เขียวของอนาคตที่หลานกำลังจะสร้างมันขึ้นมา จำภาพความรู้สึกนั้นไว้ให้แม่น ประทับมันลงไปในจิตใต้สำนึก ว่าฉันคือผู้รอด ฉันคือผู้ตื่นรู้ และฉันคือผู้สร้างสรรค์ เมื่อหลานเชื่อมั่นในภาพนี้อย่างสุดหัวใจ จักรวาลจะเริ่มจัดสรรองค์ประกอบต่างๆ ผู้คน เหตุการณ์ และโอกาส เพื่อนำพาหลานไปสู่จุดหมายนั้น นี่ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่มันคือศาสตร์แห่งการกำกับใจ ท้ายที่สุดนี้ลูกหลานเอ๋ย คำทำนายของบาบาวานก้า หรือคำพยากรณ์ใดๆในโลกนี้ เป็นเพียงแค่ป้ายบอกทาง ที่เตือนให้เราระมัดระวังในการขับขี่ชีวิต ไม่ใช่คำพิพากษาประหารชีวิต อนาคตยังเป็นเพียงภาพร่างที่รอให้เราลงสี และพู่กันนั้นก็อยู่ในมือของหลานทุกคนแล้ว ขอให้หลานใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท แต่ไม่ตระหนก ใช้สตินำทาง แทนความกลัว และใช้ความรักเป็นเกราะคุ้มกันไทย ยายเชื่อหรือแกนว่า ไม่ว่าโลกจะสั่นสะเทือนแค่ไหน ลูกหลานของยายทุกคน จะยืนหยัดได้อย่างมั่นคง ดั่งต้นโพใหญ่ที่รากอย่างลึก และพร้อมจะแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่โลกใบใหม่ต่อไป กลับไปพักผ่อนเถิดนะลูก ดึกแล้ว ฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะทุกคน